สวัสดีค่ะ ไม่ได้เล่นฮูลาฮูปหลายวัน <laughs> มาเที่ยวจ้ะ มาเที่ยวพักผ่อนจ้ะ อยู่แต่บ้าน ช่วงโควิดมันอึดอัดเนาะจ้ะเนาะ มาหาที่พักผ่อนจ้ะ ทะเลน้ำใส ดูหินโอ้ย สวยมอง มองไปเห็นหินเลยน้ำใสเนาะ หาดทรายที่มายอร์กาจ้ะ นี่ทราย ทรายสีไม่เหมือนบ้านเรา เนาะ น้ำใสใสดู ไม่ ไม่มีปลา <laughs> ไม่เห็นปลา หินต้องที่ประเทศกรีกเนาะหินจะสวยจ้ะ เนาะ ประเทศกรีกหาดมีแต่หินจะหาหาทะเลหาแบบว่าหาดทรายไม่มีไม่ค่อยมีเนาะ สเปนมันจะมีหลายหาดจ้ะแต่ว่ามันก็เป็นหาดน้อยๆแบบนี้จ้ะ ชายหาด เนาะ ไม่กว้างจ้ะ เป็นชายหาดที่แบบว่ากระลอกกระลอยตรงนี้ยอมหนึ่งตรงนั้นยอมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไม่หิน ลงไปได้ลึกอยู่เนาะนู้นตรงที่เขาทำไอ้ที่เหลืองๆแดงๆอะไรไว้นั่นเนาะ ลงไปได้ลึกอยู่เนาะ น้ำไม่ลึกดอกฉันเห็นเขาลงไปน้ำไม่ลึก ถ้าลงไปลึกๆนู้นเขาห้ามเนาะเขาจะมีคนคอยเป่านกหวีดบอกอยู่ตรงนี้จ้ะ เขาเป่านกหวีดบอกว่าห้ามลงเนาะ จ้ะนู่นตะวันขึ้นฝั่งนู้น ตอนเช้าก็ อากาศดีเหมือนบ้านเราเลยจ้ะ เนาะตอนค่ำตะวันตกตรงนู้นตอนค่ำ ไม่ได้ไม่ได้มาดูสักทีเพราะว่าเหนื่อยตอนค่ำเนาะ กลับมาจนเหนื่อยจ้ะ เดี๋ยวกลับไปก็จะไปเล่นคือเก่าแหละจ้ะฮูลาฮูปเนาะ ตอนนี้หาฮูลาฮูปไม่ได้จ้ะเอามาด้วยก็ไม่ได้เพราะว่า เออเราได้น้ำหนักมาไม่มากเขาให้เอาของใส่กระเป๋ามาได้แค่กระเป๋าเดียวเนาะเอามาได้แค่คนละนิดเดียว ก็เลยเออไม่ได้เอาฮูลาฮูปมาเล่นด้วยเนาะจ้ะเนาะตอนเช้าก็มีคนมาออกกำลังกายหลายอยู่เนาะน่าไปหาซื้อฮูลาฮูปมันมัน มาเนาะ <laughs> โอเคจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง ขึ้นเสียงดังเดี๋ยวไม่ได้ยินฉันพูดเนาะ จ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยจากโควิดระบาดช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะดูแลตัวเองจ้ะ ดูแลตัวเองใส่หน้ากากอนามัย เอ่อล้างมือบ่อยๆ ทา แอลกอฮอล์ล้างมือพกด้วยเนาะจ้ะเนาะพกไปไหนเอาไปด้วยจ้ะแล้วก็ ห่างจากคนผู้คนได้ก็ห่างเนาะจ้ะเนาะ จะได้ไม่ติดจ้ะ ขอให้ ปลอดภัยกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า